สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่สนใจเรื่องผึ้งครับ เอาละครับ มื้อนี้ว่าสิพาพี่น้องมาเอาผึ้ง อยู่กับโอ่งครับ โอ่งนี่มันอยู่มาตั้งแต่ 3 ปีแล้วครับเนี่ย อยู่มาบ่เซา มื้อนี้แต่ว่าสมคันนี้ว่าสิเอาน้ำมาเบิ่งแล้ว เห็นแต่มดแดงไต่หลุมๆ อยู่ จักว่าหนีไปตั้งแต่มื้อใดนะครับ ไปเบิ่งกันแล้วครับ ที่เตรียมอุปกรณ์มาแล้ว มาเห็นโอ่ง เห็นตั้งแต่มดเจาะ เนี่ยครับ โอ่งมันออก มันเข้าป่องนี่แหละเนี่ย แต่มามื้อนี้เห็นแต่มดแดงไต่ย่อยๆ อยู่
ถ่ายเอาหยังมัน
ถ่ายเอามดนี่แหละไปโฆษณา มันลักหนี เจ้าเราบ่รักษามด เอาน้องพินมางัดง่างขึ้นดู น้องพินสิเบิ่งด่าง ดูด่างหลายปานใด เป็นตาเหลือใจบ่
เอาเงินมานำบ่
บ่แล้ว เอามาเร็วๆ สิจ้างเบิ่งมดติ
โอ้ย สั่งคนเด้
เฝ้าถ่ายอยากอายกล้อง
อายกล้องหยัง งัดอันนี้ขึ้นซื่อๆ แหม
เดี๋ยวปิดกล้องกัน
บ่ปิดดอก งัดขึ้นดู
บ่
เอาบ่หายใจตอนงัดอ่ะ
โอ้ บ่เสียหรอก ปิดไว้กัน
โอ้ย หลานกับหลาน อยากอายกล้องเนาะ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเบิ่งดูพุ้นล่ะ เห็นตั้งแต่ด่างห้าง
บ่อันใหญ่
มันก็บ่ใหญ่หล่ะ เออ โอ้ย มดแดงป๊าด
บ่แม่นที่อันพ่อใหญ่อันเมียนเอาปีนั้นมันบักใหญ่เกือบเต็มโอ่งพุ่นเด้พ่อใหญ่
เห็นบ่ครับ ด่างตาสิได้น้ำ ตั้งใจว่าสิมาจับอย่างเดียว แต่งกล้องแต่งหยังว่าสิจับแม่ไปบ้านพุ้นล่ะ นั่นแหละครับ เจ้าของบ้านเราย่างไปน่ะ เราโฝอย่างเดียวให้ผึ้งหนี
อย่ามาเดือมาทางนี้เด้อ
บ่ได้จั่งใดเห็นแล้ว เจ้าของบ้านรักษาผึ้งบ่กุ้ม โอ้ย เอามีด มีดมาปาดดูน้องพิน ได้แต่ด่างห้างมันละบัดนี้ ผมมาเมื่อใดผมมาเบิ่งเขาเห็นอยู่วะ มีอยู่ในกล่องอันนี้ โอ้ ตาเสียดายพี่น้อง เราคุ้มมาเอาเรื่อยๆ เรื่อยๆ อยู่พะนี่ ยากหันยากนี่บ่ได้มาเอา
ข้างๆ
มันก็เลยหนีจากสั้นแล้วเนี่ย มดเจาะมัน คันมดบ่เจาะคือสิบ่หนีดอก ว่าสิเอาแม่ไปไว้บ้าน โอ้ย มดแดง มดงามแดงนี่ล่ะเข้ากัดมันน่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดสั้น โอ้ น่าเสียดาย แพงไว้อย่างดี
เห็นบ่มีดอะ
เห็นบ่พี่น้อง เสียเส้นเทิงแล้วครับ งวดนี้มันบ่อยู่ บ่ได้เอามัน ปีหน้าก็เขาก็สิมาคือเก่าหั่นล่ะ พยายามเอาบัดเนี่ย
ได้กลับบ้านสิบัดนี้
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องครับ ผู้ที่เลี้ยงผึ้งครับ เบิ่งเรื่อยๆ มดลักขึ้น เพราะว่าอันโอ่งนี่มันบ่มีแนวกันน้ำมัน บ่ได้กันมดกันแมง เพราะว่าโอ่งมันอยู่ธรรมชาติ มันก็เลยเฮ็ดให้มดขึ้นได้ เฮ็ดให้ผึ้งหนีได้ครับ คันถ้าหม่องมันอยู่หล่อแหลมจั่งซี้ ฟ้าวเอาโลดบัดนี้ ผมก็สิพยายามมันกันล่ะ เฮ็ดให้มันอยู่ซะก่อน เอาไข่ โอ้ เอาด่างมันออก ให้มันเข้ามาอยู่ใหม่
เอามีดมานำ
สำหรับคลิปนี้ ก็สวัสดีครับ